ดีเด็กๆนักเรียนป สาม นะครับวันนี้ เราจะได้มาเรียนรู้นะครับในวิชาวิทยาศาสตร์ ในรูปแบบใหม่นะครับ ซึ่งครูได้อัดวิดีโอนะครับในการสอน นะครับเพื่อจะนำนักเรียนทำใบงานนะครับ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อเรื่องแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัส นะครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนกันได้เลยนะครับ ทีนี้นักเรียนมาดูแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสที่มีต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ นะครับการออกแรงกระทำต่อวัตถุเช่นการใช้มือดึงประตู การลากกระเป๋าการผลักรถเข็น ซึ่งเป็นการใช้ชีวิตในประจำวันของเรานะครับ นะเป็นการออกแรงที่วัตถุต้องสัมผัสกัน นะครับเพื่อให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้ก็คือมือเรานี่แหละนะครับต้องไปสัมผัสกับวัตถุ นะครับเพื่อที่จะให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ นะครับอย่างเช่นเปิดประตูก็ต้องเอามือไปดึงประตูนะครับเข็นรถเข็นก็ต้องเอามือไปเข็น นะครับแต่ในชีวิตประจำวันนะครับวัตถุบางชนิดสามารถเคลื่อนที่ได้โดยไม่ต้องสัมผัส เพื่อส่งแรงกระทำเช่นปล่อยลูกบอลให้ตกจากที่สูงลงสู่ พื้นล่างนะครับให้ลงสู่ตามแนวดิ่ง นะครับอันนี้ก็คือไม่ต้องสัมผัส นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับข้อมูลที่มันชัดเจนกว่านี้นะครับอันนี้คือเพิ่งเข้าเนื้อหานะครับนักเรียนตั้งใจฟังนะครับ เรามาดูแรงสัมผัสนะครับแรงสัมผัสก่อนแรงสัมผัสคำว่าสัมผัสก็คือสัมผัสก็คือได้มีการ วัตถุสองชนิดได้สัมผัสกันหรือกับวัตถุกับมือเรา นะครับเขาบอกว่าการดึงหรือการผลักเป็นการออกแรงที่เกิดจากวัตถุหนึ่งกระทำกับอีกวัตถุหนึ่งโดยวัตถุทั้งสองอาจสัมผัส หรือไม่ต้องสัมผัสกัน นะครับเช่นการออกแรงโดยใช้มือดึงหรือผลักโต๊ะให้เคลื่อนที่ นะครับดังภาพนะครับภาพที่หนึ่งตรงนี้ภาพนี้ นะภาพที่หนึ่งตรงนี้ นะ ภาพตรงนี้ก็จะเป็น ภาพ การผลักนะครับแรงผลักก็คือมือสัมผัสกับวัตถุ ภาพที่สองตรงนี้นะครับก็คือการดึง นะภาพที่สองนี้คือการดึง นะการดึงก็คือนักเรียนจะเห็นว่าเห็นไหมมือสัมผัสนะครับกับเชือกอันนี้มือสัมผัสกับ ลังไม้นะครับอันนี้เขาเรียกเป็นแรงสัมผัสนะครับเพราะได้มือได้สัมผัสโดยตรงนะครับวัตถุได้สัมผัสกันโดยตรงอันนี้เขาเรียกแรงสัมผัส อ่านะครับแรงสัมผัส นะครับ เขาเรียกแรงสัมผัส นะครับทีนี้ต่อไป อ่านี่ตัวอย่างนะครับ อันนี้นักเรียนนะลองตอบในใจว่าเป็นแรงสัมผัสหรือแรงไม่สัมผัส นะครับ อ่าก็คือ แรงนี้เป็นแรงสัมผัสเพราะว่ามือนะครับได้สัมผัสนะครับกับวัตถุที่เราทำการ ออกแรงกระทำต่อมันนะครับเขาเรียกแรงสัมผัส นะครับไม่ยากนะครับเรื่องนี้นะครับอ่า ไม่สัมผัสบ้าง แรงไม่สัมผัสนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้จะเกี่ยวข้องกับแม่เหล็กแรงแม่เหล็กนักเรียนคงเคยเล่นนะครับแม่เหล็กหรือบ้านเราเรียกเหล็กดูดนั่นแหละนะครับนักเรียนคงเคยเล่นนะครับเขาบอกแรงไม่สัมผัสก็คือการที่ใช้แม่เหล็กดึงดูดหรือผลักกันนะครับระหว่างแม่เหล็ก นะเป็นแรงที่เกิดขึ้นโดยแม่เหล็กไม่จำเป็นต้องสัมผัสกันแม่เหล็กไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับเหล็ก นะครับเอาไปแค่เอาไปใกล้ๆกันมันก็จะดูดกันหรือมันก็จะผลักกันเองได้ นะครับไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับวัตถุ นะครับที่เป็นโลหะ นะครับอันนี้เขาเรียกว่าแรงไม่สัมผัส นะครับก็คือใช้แม่เหล็กนั่นเอง นะไม่ต้องสัมผัสมันก็จะเคลื่อนที่เข้าหากันเอง นะครับ อ่านักเรียนคงไม่ยากนะครับไม่ยากอ่าอย่างเงี้ยนะครับใช้แม่เหล็กนะครับไปวางใกล้ๆแล้วคลิปหนีบกระดาษก็จะดูดเข้ามาเขาเรียกแรงไม่สัมผัส นะครับแรงไม่สัมผัสเอาให้ ชัดเจนอีก ให้ชัดเจนนะครับเห็นไหมแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กแล้วก็จะมีคลิปมีตะปูมีเข็มมีกุญแจมีลูกแม็กนะที่เป็นโลหะนะครับที่แม่เหล็กนี้สามารถดูดได้ นะครับตรงนี้มันวางอยู่ห่างๆกันแค่เพียงแค่ขยับ แม่เหล็กเข้ามาใกล้ๆนะครับไม่ต้องเอามาแตะนะครับ วัตถุที่เป็นโลหะเหล่านี้ก็จะเคลื่อนที่เข้าไปหาเอง นะครับก็จะเคลื่อนที่เข้าไปหาเองอ่าก็จะดูดเข้าไปเอง เห็นไหมนะครับก็จะดูดเข้าไปเองนี่คือแรง ไม่สัมผัสนะครับก็คือเอาไว้ก็คือเกี่ยวกับแม่เหล็กนั่นแหละ นะครับเอาไว้แค่ไปวางใกล้ๆนะครับไม่ต้องเอามาแตะนะครับโลหะก็จะวิ่งเข้าหานะครับแม่เหล็กเองนะครับเขาเรียกแรงไม่สัมผัส นะครับรวมไปถึงการที่ปล่อยลูกบอลนะครับจากบนอาคารบนตึกให้ตกลงมากระทบพื้นอันนี้ก็เป็นแรงไม่สัมผัสเหมือนกัน นะครับนะ อ่าทีนี้ครูจะให้นักเรียนดูคลิปนะครับตรงนี้นะครับจะให้นักเรียนดูคลิปตรงนี้
สรุปเรื่องแรงไม่สัมผัส จากสัปดาห์ที่สามซึ่งเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องแรงสัมผัส ก็พบว่าแรงสัมผัสมีผลทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ในรูปแบบต่างๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทำให้วัตถุที่อยู่นิ่งเกิดการเคลื่อนที่ สอง ทำให้วัตถุที่เคลื่อนที่เคลื่อนที่เร็วขึ้น สาม ทำให้วัตถุที่เคลื่อนที่เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ สี่ ทำให้วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่เคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดเคลื่อนที่ สำหรับในสัปดาห์นี้จะเป็นการสรุปเรื่องแรงไม่สัมผัส แรงไม่สัมผัสหมายถึงแรงที่ทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือการเคลื่อนที่โดยไม่มีการสัมผัสกับวัตถุ แรงประเภทนี้ได้แก่แรงแม่เหล็ก แรงไฟฟ้า และแรงโน้มถ่วง ซึ่งในบทเรียนนี้เราจะเน้นในเรื่องของแรงแม่เหล็ก แม่เหล็กก็คือวัตถุชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติในการดูดเหล็กได้ ส่วนวัตถุที่แม่เหล็กดูดได้ เราจะเรียกว่าสารแม่เหล็ก ได้แก่เหล็ก นิกเกิล โคบอลต์ ตัวอย่างเช่น เหรียญสตางค์ ช้อนส้อม คลิปหนีบกระดาษ ตะปู เป็นต้น แรงของแม่เหล็กจะมีอยู่สองชนิดคือ แรงดูดและแรงผลัก ซึ่งมาจากขั้วทั้งสองของแม่เหล็ก คือขั้วเหนือและขั้วใต้ โดยแรงของแม่เหล็กจะส่งจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้ ทำให้เกิดเป็นสนามแม่เหล็กขึ้นมา โดยขั้วของแม่เหล็กที่ต่างกันจะดูดกัน และขั้วที่เหมือนกันจะผลักกัน ส่วนประโยชน์ของแม่เหล็กนั้นก็มีอยู่มากมายหลายอย่าง เช่น ใช้ติดขอบประตูตู้เย็น ใช้ติดที่ปิดกล่องดินสอ ใช้ติดที่ปิดกระเป๋า หรือใช้หาทิศ เป็นต้น จบเรื่องแรงไม่สัมผัสแล้วนะคะ ยังไงคุณครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบทดสอบ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่า จบไปแล้วนะครับ วิดีทัศน์นะครับที่ครูหามานะครับสรุปให้นักเรียนฟังเกี่ยวกับแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสนะครับทีนี้เรามาดูใบงานของเราที่จะทำอ่าใบงานนี้ที่ครูให้นักเรียนไปนะครับก็จะเป็นให้นักเรียนอ่านข้อความ หนึ่งถึงสิบ ถ้าข้อใดเป็นแรงสัมผัสให้ใส่เลขหนึ่ง ถ้าข้อใดเป็นแรงไม่สัมผัสให้ใส่เลขสอง นะครับนักเรียนถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถย้อนกลับดูคลิปวิดีโอนี้เพื่อทำการ ทำใบ แบบฝึกหัดได้นะครับนะครับใบงานตรงนี้ได้อย่างตัวอย่างข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่ง ใบไม้ที่กำลังร่วงหล่นจากต้นไม้ลงสู่พื้นดิน นะครับอันนี้เป็นแรงสัมผัสหรือไม่ นะครับถ้าไม่ใช่แรงสัมผัสก็ใส่สองถ้าเป็นแรงสัมผัสก็ใส่หนึ่ง นะครับ นะ สองใช้มือดันรถเข็นให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า อ่าใช่แรงสัมผัสหรือไม่ถ้าใช่แรงสัมผัสก็ใส่หนึ่งถ้าไม่ใช่แรงสัมผัสให้ใส่เลขสองเข้าไปตรงช่องช่องว่างตรงนี้ นะครับช่องว่างตรงนี้ นะเนี่ยตรงเนี้ยนะครับใส่เข้าไปนะครับใส่เลขหนึ่งกับเลขสองถ้าเป็นแรงสัมผัสใส่เลขหนึ่งนะครับถ้าไม่ใช่แรง สัมผัสก็ใส่เลขสองนะครับอันนี้ง่ายๆนะครับ นะครับ อ่าจบแล้วนะครับสำหรับแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสนะครับสำหรับใบงานนะครับให้นักเรียนดูวิดีโอนี้ถ้าไม่เข้าใจให้ย้อนหลังดูวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ ทำใบงานนะครับถ้าสงสัยให้ถามเข้ามาในไลน์กลุ่มได้นะครับสำหรับวันนี้ ครูก็ ขอจบการนำเสนอนะครับการแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสนะครับนักเรียนขอให้นักเรียนทำใบงานให้ถูกต้องนะครับ สวัสดีครับ